กรุงเทพอันนี้กรุงเทพอ่ะ
ครับ สวัสดีครับ ถังเบียร์ครับภูริวัฒน์ธีรชาติครับ
เออชีวิตไปทำไมมันมีอะไรกับถังเบียร์หรือยังไงฮะมาถึงชื่อ
จริงๆ ชื่อเบียร์ครับ
ชื่อเบียร์แล้วก็แอปเปลี่ยนเองเป็นถังเบียร์
ใช่ครับ ไม่ได้ไม่ได้แอปเปลี่ยนครับ
หรือยังไงฮะ
คือพอดีผมมาซีซั่นแปดซีซั่นเก้าครับ แล้วซีซั่น
อ๋อหนูมาสองซีซั่นเลย
ใช่ครับ แล้วทีนี้ซีซั่นเก้ามีพี่คนหนึ่งชื่อพี่ถังซีซั่นนี้ก็มาครับ
อ๋อก็เลยเป็นถังเบียร์
ครับ ครับ แล้วเพื่อนเพื่อนเชียร์สองคนครับขี้เกียจเรียกพี่ถังขี้เกียจเรียกเบียร์เลยรวมกันเป็นถังเบียร์เลย
เป็นฝาแฝดเหรอ
ไม่ใช่ครับ
แล้วไปทำไมมาผสมเป็น
เขาเรียกรวมเขาจะได้แบบทีเดียวครับ
เป็นผัวเมียกันหรือยังไงหรือเปล่าเนาะ เป็นปี้เป็นน้อง
ใช่ครับ
ปี้น้อง
พี่ครับ
น้องคนจังหวัดอะไรลูก
ผมคนกรุงเทพครับ แต่ว่าคุณแม่เป็นคนนครศรีธรรมราชครับ
เป็นนครศรีนะฮะโอเคจะคุยกันต่ออ่ะ
แปลกนะถังเบียร์นะ
ฟันธงเลยดีกว่าเป็นหรือไม่เป็น เออ
อ่า
อ่ะทำไมต้องมองตากันล่ะฮะ การตกตากันเกิดขึ้นนะฮะ
คืออย่างนี้ครับคุณเป็นคู่จิ้นกันหรือเปล่า
ฉันว่าเธอกับถังคนที่ชื่อถังถึงต้องกินกันมาก่อนหรือเปล่า
เออ
ถังเบียร์ถังเบียร์
กินกันทุกวันครับอ๋อกินกินกันทุกวันอยู่แล้วครับ
กินกันทุกวันเหรอหนู
ทุกคนแล้ว
กินข้าวตอนเช้าครับเขาเลี้ยงให้กินกันประจำครับทุกคน
ผมทำกับข้าว ประจำ
ตื่นมาก็ไม่มีการกินกันเกิดขึ้นนี่
ได้
กินกันทุกวันเลยครับกินกันเกิดขึ้นนะผู้หญิงผู้ชายเลยฮะ
โอ้มันฉลาดตอบ มันฉลาดตอบ